เป็นผู้แทนยารายได้ดีไหม จีมีน้องหลาย ๆ คนเงินเดือน หมื่น บาท แต่ว่าได้ค่าคอมมา หกหมื่น ไม่จบเภสัชก็สามารถทำได้นะคะ ภาษาอังกฤษถ้าไม่ได้เลยเนี่ยจะทำได้ไหมต้องสอบโทอีกไหมคะพี่ เป็นผู้แทนยารายได้ดีไหม จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน จนถึง หกหมื่น แสนก็มีนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทหลาย ๆ อย่าง พี่ขจีคะหนูจบโทจากอังกฤษนะคะ โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ บอกใช่ค่ะน้องโปรไฟล์ดี แต่ว่าที่ค่าตัวเราไม่สูงเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่เขาปล่อยเราออกไปทำงานเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าเราอะทำไม่เป็นถูกไหมคนที่จะค่าตัวแพงนะคะ คือคนที่เขาทำงานเป็นอยู่แล้ว เขารู้จักหมอในเขต สมมติว่าบอกชื่อคนนี้ไปอะแล้วหมอรู้จัก เออ คนแบบนี้จะค่าตัวแพง อีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าน้องที่จบเภสัชอะไรเงี้ย ถามว่าสตาร์ทอะเงินเดือนแพงไหม น้องจีหลายๆคนนะที่เข้า original ไปสตาร์ทนะคะ เงินเดือนไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่รู้วิธีการทำงาน ไม่จบเภสัชทำได้ไหมคะพี่ขจี ไม่จบเภสัชก็สามารถทำได้นะคะจีจบนิเทศนะคะ ก็สามารถทำได้ คนที่เป็น priority อันดับแรกของในวงการยาก็แน่นอนว่า หนึ่ง ต้องจบเภสัช สอง เทคนิคการแพทย์ สาม จบพยาบาลหรือวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆ และ สี่ ก็คือเนี่ยแหละทั่วไปเหมือนอย่างเราๆเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีใจรักในงาน คุณต้องตั้งใจในการมาเรียน Product นะคะ พี่คะหนูอยากได้เงินเยอะค่ะ แต่กดดันไหมคะ กดดันหนูไม่ทำนะคะ อย่างนี้ไม่เอานะคะ พี่ขจีไม่ปลื้มนะคะ ภาษาอังกฤษถ้าไม่ได้เลยเนี่ยจะทำได้ไหมต้องสอบโทอีกไหมคะพี่ ถามว่างานในวงการยาต้องใช้ภาษาอังกฤษไหม ก็ใช้นะคะ มี paper ที่เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าส่วนใหญ่เด็กที่จบเภสัชอ่ะเขาจะได้ภาษาอังกฤษแล้วเขาจะมีพื้นฐานเรื่องยาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้ แค่อาจจะต้องไปเรียนยาที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ว่าคนที่จบจากสายข้างนอกมาแล้วไม่เก่งอังกฤษเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ส่วนใหญ่ paper ที่เขาสอนนะคะก็จะเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว หรือว่ามี พี เอ็ม นะคะหรือ Product Manager คอยสอนคุณ ซึ่งเขาจะก็จะกรองมาอยู่แล้วจาก paper ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะ digest หรือย่อยให้เป็นภาษาไทย เพื่อให้คุณง่ายต่อการเข้าใจนะคะ ถ้าคุณไปเข้าบริษัทยาใหม่เขาต้องมีการ train ให้คุณก่อนออกตลาดอยู่แล้ว หรือมีการ on the job training หมายความว่าออกไปขายไปแล้วก็ train ไปด้วยขายไปแล้วก็ train ไปด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ แต่ถามว่าภาษาอังกฤษควรรู้บ้างไหมก็ควรจะรู้บ้างนะ เช่น ambulance emergency room โอ อาร์ มาจากอะไร oncology แปลว่าอะไร คือเอางี้ถ้ามาเรียนในคลาส G นะคะ G จะมีการ practice ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่น้องจะต้องได้เจอในวงการยาเนี่ยให้น้องๆได้ฝึกเรียนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มาเรียนกับพี่ขจีไม่เป็นไร คุณสามารถไปหาคำศัพท์หรือว่าศึกษาเบื้องต้นน่ะจากใน Google ได้เลยนะ